สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money วันโอวัน รายการการเงินพื้นฐานที่ทุกคนต้องรู้ ไม่รู้ไม่ได้นะจ๊ะ สำหรับในตอนแรกในวันนี้นะครับ ผมมีคำถามมาถามคุณผู้ฟังทุกคนครับ ว่าดอกอะไรเอ่ย บานเช้า บานเย็น บานสะพรั่ง บานแม้กระทั่งตอนกำลังหลับกำลังนอน คุณผู้ชมรู้ไหมครับ ดอกเบี้ยไงล่ะครับสำหรับเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยนะบอกเลยนะว่ามันเป็นเรื่องของการเงินพื้นฐานจริงๆ แล้วก็ใครไม่รู้เรื่องดอกเบี้ยเนี่ยโคตรจะเสียเปรียบ เชื่อไหมมีบางคนเนี่ยนะผ่อนบ้านกันไป ห้า ปี สิบ ปี แล้วก็มางงว่าอ้าวทำไมมันไม่ตัดต้นเลย ไปแต่ดอกเบี้ยหมดเลย ทั้งหมดนี้เป็นเพราะคำนวณดอกเบี้ยไม่เป็น เพราะฉะนั้น Money วันโอวัน ในตอนนี้ เราจะมาสอนคำนวณดอกเบี้ยแบบง่ายๆกันนะครับสำหรับสูตรการคำนวณดอกเบี้ยนั้นก็ง่ายๆ ดอกเบี้ยเท่ากับเงินต้น คูณอัตราดอกเบี้ย แล้วก็คูณด้วยจำนวนปี แค่นี้เราก็จะได้ตัวดอกเบี้ยออกมาแล้วนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เพื่อนคนหนึ่งให้เรายืมเงิน หนึ่งแสนแม่เพื่อนใจดีจังเลยเนาะเพื่อนบอกว่าคิดดอกเบี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แบบนี้วิธีคิดก็คือเงินต้น หนึ่งแสน คูณด้วยอัตราดอกเบี้ยก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คูณระยะเวลาก็คือ หนึ่ง ปี เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาเงินเพื่อนไป หนึ่ง ปี สิ้นปีเราก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยให้เพื่อนเท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทอ๋ออย่าลืมต้น หนึ่งแสน ด้วยนะ ทีนี้พวกผลิตภัณฑ์ทางด้านการเงินส่วนใหญ่ครับ อย่างเช่น สินเชื่อบ้าน สินเชื่อบัตรเครดิต สินเชื่อส่วนบุคคล พวกนี้เนี่ยเขาไม่สามารถรอเราได้ครับว่าแม่ยืมกันไปแล้วปีหน้าค่อยมาคืน เขาบอกว่าไม่ไหว ให้เราจ่ายเป็นประจำทุกเดือน อ้าว แล้วถ้าจ่ายเป็นประจำทุกเดือน คิดดอกเบี้ยยังไงล่ะทีนี้ ก็ไม่ยากครับ ก็เปลี่ยนสูตรนิดเดียวเอง เปลี่ยนตรงปีนั่นแหละนะครับ คิดให้เป็นเดือนนะครับ ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ ดอกเบี้ยก็จะเท่ากับเงินต้น คูณด้วยอัตราดอกเบี้ย แล้วก็คูณด้วยจำนวนวันก็คือ สามสิบ วัน แล้วหารด้วย สามร้อยหกสิบห้า แบบนี้เราก็จะได้ตัวเลขที่ต้องจ่ายไปในหนึ่งเดือนแล้วนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เรายืมเงินมาซื้อบ้าน หนึ่ง ล้าน ดอกเบี้ย หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่ไม่มีใครให้เราจ่ายเป็นปีถูกไหม เขาให้เราจ่ายเป็นรายเดือน ดังนั้นวิธีการคำนวณก็เท่ากับเงินต้น หนึ่ง ล้าน คูณด้วยอัตราดอกเบี้ย หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คูณด้วย สามสิบ วันหารด้วย สามร้อยหกสิบห้า กรณีที่บางเดือนนะครับมี สามสิบเอ็ด วันหรือ ยี่สิบแปด วันก็เปลี่ยนเอาแค่นั้นเองนะครับ แบบนี้ก็จะได้ตัวเลขออกมาเท่ากับ สี่พันเก้าร้อยสามสิบสอง บาท ดังนั้นแบงก์ก็จะขอบอกว่าคุณจักรพงศ์จ่ายเกินมาสักหน่อยละกัน จะได้จ่ายดอกเบี้ยแล้วก็ตัดต้นไปด้วย ดอกเบี้ยแบบนี้สินเชื่อแบบนี้เขาเรียกว่าสินเชื่อแบบลดต้นลดดอกยังไงล่ะครับ คิดดอกเบี้ยแบบง่ายๆนะครับ ก็ลองไปฝึกคิดกันเนาะ เวลาไปกู้อะไรผ่อนคลายจะได้รู้ว่าที่เขาคิดดอกเบี้ยเรานั้นถูกหรือเปล่า แล้วก็หมั่นตรวจสอบด้วยนะครับ วันนี้รายการ Money วันโอวัน หมดเวลาแล้ว เจอกันคราวหน้า จำไว้การเงินพื้นฐานเป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกคนต้องรู้ ไม่รู้ไม่ได้นะจ๊ะ
ก้าวเริ่มต้นของชีวิตวัยทำงาน Life Plus Saver จากกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต แผนการออมที่ชาญฉลาดสำหรับผู้ที่เริ่มต้นชีวิตการทำงาน ติดต่อตัวแทนหรือธนาคารกรุงไทยทุกสาขาหรือโทร หนึ่งหนึ่งห้าเก้า ผู้ซื้อควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจ เงื่อนไขเป็นไปตามที่กรมธรรม์กำหนด